จินตนาการเด่น เน้นคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ นี่คือคำขวัญของโรงเรียนฉัตรพฤกษ์วิทยา สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับโรงเรียนที่น่าอยู่แห่งหนึ่ง ในอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนฉัตรพฤกษ์วิทยา ตั้งอยู่ในตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยพ่อครูทวี ฉัตรวัฒนกำจร เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน นายนพรัตน์ ฉัตรวัฒนกำจร เป็นผู้จัดการโรงเรียน และนางสาวสิริรัตน์ ฉัตรวัฒนกำจร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนของเราน่ารัก เป็นเด็กดี และอ่านออกเขียนคล่องตั้งแต่ประถมศึกษาตอนต้น
คนในสังคมเป็นเจ้าของภาษาที่คอยอนุรักษ์ภาษา บรรพบุรุษก็จะภูมิใจในลูกหลานอย่างเรา
โรงเรียนฉัตรพฤกษ์วิทยา เน้นให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจากสถานการณ์จริง เพื่อสร้างความเข้าใจ ทักษะ ความใฝ่รู้ จนเกิดเป็นสมรรถนะที่ต่อยอดในอนาคตได้ โดยเฉพาะการกีฬาที่สร้างนิสัย และสุขลักษณะอันดี เราส่งเสริมให้อย่างเต็มที่ เรายังปูพื้นฐานศาสตร์แห่งดนตรีสากล อย่างกีตาร์ ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ และสนับสนุนให้เด็กๆ กล้าแสดงออกทางความคิดและความสามารถอย่างสร้างสรรค์ เพราะเราเชื่อว่าการเปิดโลกกว้างให้น้องๆ ได้มีความสุข สามารถดำเนินไปพร้อมกับความรู้ ความดี และวินัยได้ และเรายังเชื่อว่า ความรู้ต้องคู่กับความดี เราจึงคอยปลูกฝังคุณธรรม และพัฒนากิจกรรมเสริมความดีอย่างเรื่อยมา อาทิ หลักสูตรจริยธรรมที่ร่วมกับวัดศรีดงเย็น และกิจกรรมปันรักสู่ชุมชน กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่ทำมาแล้วมากกว่า เก้า ปี เราพร้อมดูแลนักเรียนทุกคน แม้ในสถานการณ์ที่โลกเปลี่ยนไป โรงเรียนฉัตรพฤกษ์วิทยา เตรียมแผนรองรับและคิดหลักสูตรที่จะไม่หยุดพัฒนาการและความงดงามในลูกๆของท่าน
มาเรียนโรงเรียนฉัตรพฤกษ์วิทยาด้วยกันนะคะ